สวัสดีครับชาว fpsthailand ดอท คอม ทุกท่านแล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งนะฮะ ช่วงนี้ FIFA Online สามอัปเดตเยอะนะฮะผม ซึ่ง มีอัปเดตแลกตัว สามจุดศูนย์ นะฮะ พี่แว่นเมื่อวานลองไปแล้วหมดไปประมาณ ทุนน้อยไง ร้อย สองร้อย เอ็ม ก็ยังไม่ค่อยได้อะไร เห็นบางคนได้ World Best ได้อะไรเยอะฮะ โอเค คลิปนี้ฮะเป็นทาง วี พี ของทางด้าน Kiros เองนะฮะ วี พี ของ Kiros ชื่อว่าน้องต่อนะต่อ Brother นะฮะ ก็ เล่น FIFA Online สาม เอ็ม ได้ World Best มา สี่ ใบ สงสัยอยากจะได้ครอบครัวชไนเดอร์นะฮะ ก็เลยเอามาให้พี่แว่น ลองดูนะฮะ นี่ฮะมีมีสาม อันนี้สามใบแล้วมีหนึ่งใบนะฮะ โอเค พี่แว่นจะ เดี๋ยวขอดูที่อัดก่อน พี่แว่นจะเปิดยังไงดี เปิดหนึ่งใบก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณน้องต่อนะฮะ ล่าสุดเปิดของน้องบอลไปก่อนไปญี่ปุ่น นะเป็นชไนเดอร์ไป นะ World Best เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าได้ไม่ยากแล้วนะฮะ ได้ไม่ยาก แต่ไอตัวที่พวก top top อย่างคริสเตียโนโรนัลโด เฟอร์นันโด ตอเรส หรือว่าอย่างอ่าอิบราฮิโมวิชอ่ะ พี่แว่นยังไม่เคยเปิดได้เลยนะฮะ ซึ่งจะเปิดได้คลิปนี้แหละครับผม ลองดูครับใบนี้ เปิดนะฮะ ปึ๊บ อิเคกาเซียส เรายังมีอีกสามใบครับ ซึ่งมันจะเป็น โรนัลโดเป็นตอเรสแล้วก็เป็นอิบาอย่างแน่นอนนะฮะ กลัวแม่งเป็นปีโลกับชไนเดอร์ว่ะ ไม่เป็นไร คลิกที่รูปดาวแล้วกัน อ่า ฮึบ เฮ้ยทำไมช้านะดิมาเรีย ได้อยู่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน อังเคดิมาเรีย กดอีก กดอีก ร็อบเบน สี่ร้อยหกสิบห้าล้าน เฮ้ย เอาเรื่องอยู่วะอ่า สามร้อย สี่ร้อยเมื่อกี้กาซิยัสร้อยแปดสิบนะ ตีสองร้อยสามร้อยสามร้อยห้าร้อยโอ้ยเกือบพันเอ็มแล้วนะฮะ ใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้าย ยัง วีเกิลตกใจ อย่าว่าแต่วีเกิลตกใจตกใจทั้งบ้านเลย จินนี่มองหน้าคอนมาดูครับ ใบ สุดท้าย เปิดครับ ไอ้เชี่ยลิเบลลี่ว่ะแม่งมา ร้อย เอ็ม เฉยเลย ร้อยแปดสิบ เอ็ม เท่ากับคาซิยัส โอ้แต่ได้ดิมาเรีย ได้ล็อบเบนครับ ลิเบลลี่ ญาติที่ไม่มาวันนี้งอนๆกันอยู่นะ <laughs> อันนี้เป็น วี ไอ พี อาร์ต ใช่ไหม
วี ไอ พี
อ่าเป็น วี ไอ พี เป็น วี ไอ พี คีรอสนะฮะ ก็ขอบคุณน้องต่อนะฮะ ต่อบราเตอร์นะผมสี่ใบเนี่ย เล่นน่าจะเล่นนานอยู่เนี่ย นะฮะผม โอเค ถือว่า ถือว่า เคสของน้องต่อเนี่ยไม่ใช่เคสที่แย่นะฮะ ถือว่าเป็นเคสที่กลางไปทางดีเลย ในสำหรับที่มือที่แว่นเปิดเนี่ยนะครับผม นะฮะ เพราะมีคนแย่กว่านี้เยอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ